สวัสดีค่ะพบกับ channel Nonny dot com อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวด่วนนะคะ ก็คือเรื่องกิจกรรมแจก Squishy Donut ริลัคคุมะค่ะ เราจะจับฉลากนะคะตอนเออตอนนี้กี่โมงแล้วสามทุ่มค่ะ เราจะจับฉลากตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ เราจะมาไลฟ์สดนะคะ เพื่อไม่เป็นการโกงค่ะ แล้วที่เราบอกว่าจะให้เขียนแบบเลขไล่เรียงลำดับใช่ไหม คือเขาเรียงลำดับกันมั่วหมดเลยนะคะ แล้ว ไม่ไหว คือมันมั่ว บางคนก็ไม่ได้เขียนเลขนะคะ ก็เลย คิดว่าวิธีเขียนเลขคงตัด <laughs> ตัดทิ้งไปค่ะ แล้วก็เลยจะมาไลฟ์สด แล้วก็แบบจะจับฉลากโดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็แบบหลับตาจิ้มสงสัยใช่ไหมคะว่า เฮ้ยมันก็ไม่ยุติธรรมสิ เพราะว่า บางคน แบบอยู่ท้ายๆหรืออยู่บนสุด มันก็ไม่ยุติธรรม แต่คือ เราขอบอกเลยค่ะว่า เออในคอมเมนต์นะคะ มันเรียงมั่วหมดเลยค่ะ ในคอมเมนต์มันเรียงมั่วหมดเลยนะคะ มันแบบมันไม่ได้ไล่ลำดับคนที่เขียนก่อนเขียนหลังนะคะ เพราะว่า คือแบบไม่รู้อะแต่มันเรียงมั่วหมดเลยที่เราดูนะคะ เราสังเกตมานานแล้วแบบคนที่เมนนะคะ บางทีก็แบบ นั่นแหละมันมันมั่วจริง ๆนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ ค่ะเราก็จะมาไลฟ์สดเพื่อไม่เป็นการโกงนะคะ แล้วก็มาไลฟ์สดแล้วก็เลื่อน ดูว่า อันไหน แล้วเราจะประกาศในคลิปไลฟ์สดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกาศอีก ในอีกคลิปหนึ่งมาแจ้งเป็นทางการแล้วก็คนที่ดูนะคะ ต้องรายงานตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่รายงานตัวเราก็จะจับฉลากใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวรอตอนสี่ทุ่มวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์กันนะคะ
ใครจะมา